อ่ะโอเคครับ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของตารางการจูนนะครับ ก็โปรแกรมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 โหมดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โหมด 1 นะครับ แล้วก็ที่อย่างที่บอกไว้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็มาอ่านที่คู่มือการใช้กันได้นะครับ ก็นี่นะครับมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยให้เพื่อนดูนะครับ ก็ผมจะไล่ให้เพื่อนดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนนะครับหรือปรับหน้าจอเปลี่ยนสีนะเพื่อให้เห็นส่วนผสมน้ำมันนะครับกับอากาศหรือหนาบางนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นไล่สีนะเขาเรียกว่าระดับการสีให้เห็นแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากด H นะครับ ก็จะเห็น Circle วิ่งนะครับ ตามเวลาเราบิดคันเร่งหรือรอบ RPM วิ่งไปนะครับ สังเกตตัวนี้ของเรานะครับ จะเป็น CPU ที่ค่อนข้างเสถียรและไวนะครับ เห็นไหมเห็นเส้น Circle วิ่งไหมครับ มันจะแบบรอจับนะครับ บอกเลยว่าแม่นยำมากนะครับ แม่นยำมากๆนะครับ เป็นไมโครชิปแท้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ สังเกตเส้น Circle จะวิ่งแล้วเร็วแล้วไวนะครับ เวลาเราพับคันเร่งหรือเราเปิดเร่งปุ๊บมันจะทันไวนะฮะทันใจนะครับเขาเรียกว่า real time ณตอนนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ trim ก็คือไฟนะครับ ก็สามารถบวกหรือลบได้นะครับนะฮะมาดูหน้าน้ำมันก่อนนะครับ การทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบในเครื่อง Simulate นะเราลองเปิดรอบแล้วก็ลองบิดเปอร์เซ็นต์คันเร่งดูครับ ซึ่งผมบอกว่าการทำงานนะครับซึ่งหน้านี้นะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับ1ถึง32ก็คือการบิดคันเร่งนะครับผมบิดคันเร่งให้ดูก่อนนะครับนี่ครับเวลาบิดคันเร่งเห็นไหมครับ เห็นเส้นตัว circle วิ่งไหมครับนี่ครับนี่ครับ ถ้ากด H ปุ๊บนะครับเวลาเราบิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเส้น circle ให้เราเห็นว่าเวลาเราเบิ้ลนะครับมันวิ่งตรงไหนบ้างนะครับ เราก็สามารถตามไปเก็บจูนได้เลยนะครับ ก็สามารถบวกหรือลดน้ำมันได้ตามความชอบนะ100คืออะไรนะครับ100ก็คือไฟล์ที่ผมให้ไปนะครับ ออกมาเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราใส่110ก็คือเพิ่มไป 10%นะครับ120ก็คือเพิ่ม 20%นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ 90 ก็คือลดจาก 100 เหลือ 90 นะเดี๋ยวผมจะลองจูนให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปิดคันเร่งดูนะครับ ผ่านโดยเครื่อง Simulate นะเพื่อนๆจะได้เห็น Circle วิ่งด้วยกันนะการน้ำมันนะครับ แล้วก็ในคำถามที่เพื่อนหลายคนว่าพี่สอนผมจูนหอบแล้วก็ backfire bottom ปุ้งปั้งหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนไปในตัวเลยนะครับ แล้วก็ค่า standard จากที่ Alonza ให้ไปก็คือใส่ 100 นะครับคุณก็ลองไปปรับการจูนเอานะครับการทำงานนะครับ ข้างบนเป็นรอบ RPM นะครับ นี่รอบ RPM สูงสุดนะครับ เมื่อกี้ที่เราเคยสอนไปหน้าที่แล้วแล้ว config นะครับ ก็คือคุณจะใส่เปิดรอบนะครับ เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ เป็น standalone นะครับ ครับซึ่งนี้เปิดรอบ standalone ที่ 7,500 นะครับ เอาสูงสุดเท่าไหร่นะครับ 12,000 รอบนะครับถ้าเกิดคุณไม่พอใจคุณก็ใส่ตัวเลขเพิ่มไปนะครับ มันจะต้องคูณ 100 นะ สมมติผมจะเอาเปิดรอบที่ 13,000 รอบก็ใส่ 130 นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนี่คือใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาดูน้ำมันนะครับ นะครับ ก็คือการทำงานนะครับ เวลาเราบิดคันเร่งปุ๊บมันจะวิ่งอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เห็น circle วิ่งไหมครับ นี่รอบ RPM นะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างคือรอบ ข้างล่างนี่คือรอบ RPM นะครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ส่วนผสมน้ำมันนะครับ หรือ O2 sensor นะครับ ซึ่งคันนี้ ผมจำลองในเครื่อง Simulate นะครับ มันจะไม่มี O2 ขึ้นนะครับผมจะเปิดคันเร่งแล้วนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะวิ่งตาม cursor ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะทำให้กับ tuner ทุกคนจูนได้ง่ายมากนะครับ คุณจะเห็น เส้น circle วิ่งตามเลยนะครับ สมมติผมยกคันเร่งปุ๊บ มันก็ถอยมาเห็นไหมครับ มันต้องสัมพันธ์กันนะครับ เวลาเราเปิดคันเร่ง ยกคันเร่งปุ๊บ เห็นไหมมันก็ลงล่างนะครับ เนี่ยเราสามารถวิ่ง ตามเก็บหรือตามจูนตามไม่ตามอาการนะครับ จะจูนง่ายมากนะครับ นะครับ การจูนหัวฉีดครับมันมีอยู่ 2 ประเด็นครับ น้ำมันไม่หนาหรือบางครับ ก็สามารถเพิ่มลดได้เลยตามความชอบนะครับสมมติผมจูนอยู่ด้านนี้นะครับนี่กดคันเร่งมาปุ๊บ TP อยู่ที่ 36% นะครับ รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 5,000 รอบนะครับ เอ้ยรู้สึกว่ารถเบิ้ลแล้วมัน พับคันเร่งนะครับรถคันนี้เขาทำ ลูกใหญ่มานะครับ ลูกใหญ่ลิ้นใหญ่แต่หัวฉีดเบอร์เล็กไปหน่อยนะครับเราก็สามารถเพิ่มน้ำมันได้เลยนะครับทำเวลาการฉีดน้ำมันดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับรถคันนี้ไม่มี map ก็ไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้ามี map ก็จะทำงานอันนี้เห็นไหมครับ หัวฉีดมันฉีด on มานะครับ ไฟแรงผมให้มา 6.40 เม sec มันออกก็ 6.4 เม sec ก็คือ 100 คือเท่าเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มน้ำมันนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้เลยนะสมมติมันอยู่ย่านนี้เนาะ ผมต้องการเพิ่มไปสัก 140 นะครับ ก็ใส่ 140 เลย นะครับ พอกด 140 เสร็จปุ๊บกด enter นะครับปั้งเข้าไปนะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นตัวเลขครับ มันจะเพิ่มน้ำมันขึ้นไปนะครับ ไปอีก 40% นะครับ เห็นไหมครับ จาก 25 ให้เป็น 35 เห็นไหมครับ เนี่ยเอาบิดไปครับ ปึ๊บ เอามาช่วงท้าย เฮ้ยช่วงท้ายน้ำมันไม่พอนะก็เพิ่มอีกได้ครับเนี่ยเราไล่จูนตาม cursor เลยเห็นไหมครับ สามารถบวกหรือลบได้ตามความชอบนะครับเรายกคันเร่งปุ๊บ นะเส้น cursor จะวิ่งตามนะครับเนี่ยเราไล่ตามเก็บนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกว่าจะจูนง่ายนะครับ การทำงานของตัวโปรแกรมนะครับ มันจะไล่จากบนนะครับซึ่งตรงนี้คือย่านเดินเบานะครับ แล้วก็ขี่ปกติแล้วก็เปิดคันเร่งสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับผมจะลองทำลงให้ดูนะครับ ไปครับ เปิดเลขสุดครับ เห็นไหมครับ อันนี้เปิดอยู่ที่ 12,000 นะครับ 12,000 นะครับ 12,000 ประมาณ 13,000 นะครับผมตั้งไว้ที่ 13,000 นะครับ ก็อยู่สูงสุดนะครับเห็นไหมครับ ยกคันเร่งยกคันเร่ง ร้อยคันเร่งร้อยแล้วครับ ยกคันเร่งครับปึ๊บนะครับก็ลงตามตัว cursor ครับแล้วก็ไล่เบิ้ลปึ้ม นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าการจูนเนี่ยเราจะเห็นเลย circle วิ่งตรงไหนนะเราไล่จูนตามเก็บมันเลยครับก็จะมีสองสาเหตุน้ำมันไม่หนาก็บางครับบวกลองถ้าเกิดเราลองเพิ่มแล้ว เร่งหนักเก่าๆก็ลองลดน้ำมันดูนะครับ ค่า standard จากโรงงานที่เราให้ไปนะจาก Alonza ให้ไปก็คือ100นะครับ100คือเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นนะครับจากไฟล์ standalone ของเราแล้วนะ สมมติเข้า4ก็ต้องออก4อย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับผมลองให้ดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ กดคันเร่งครับปึ๊บ ตอนนี้มัน on อยู่ที่6 5.8 5.7 millisec นะครับ มันอยู่ด้านตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับนี่เส้นแดงนะครับคือ cursor นะครับ ผมจะลดน้ำมันนะครับ รู้สึกมันหนาไปนะครับใส่หัวฉีดใหญ่หนาไปลดสัก70หรือ80ก็ได้กดใส่80แล้วกด enter เข้าไปนะครับ ดูเวลาฉีดครับเสียงครับฟังสังเกตนะเครื่องเสียงจะเปลี่ยนไปนะเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือการปรับจูนหรือลดน้ำมันได้ครับก็ลองดูครับ เพราะว่าตัวนี้เราเขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้ tuner นะครับทำงานได้ง่าย นะครับแล้วก็จูนได้เร็วนะครับเข้าใจการจูนได้ง่ายนะครับ มันจะ real time เลยไหมครับเวลาจูนนะครับจะเห็นณเดี๋ยวนั้นเลยนะครับสามารถเข้าไปแก้ไขได้เลยนะครับตรงไหนเร่งไม่ดีตรงไหนเร่งไม่ติดมือน้ำมันหนาน้ำมันบางไปครับคุณสามารถตามไปจูนเก็บได้เลยนะครับนี่ เปิดคันเร่งใหม่ไหมครับ เปิดคันเร่งไหมครับเนี่ยครับตามเก็บตามเจอเส้นเลยครับเห็นไหมครับ ลองเบิ้ลดูได้เลยนะครับจะง่ายนะครับ1มันง่ายสำหรับ tuner นะครับ2ทำให้เราทำงานได้เร็วนะครับส่งงานได้ไวนะครับลูกค้ามาก็ happy นะร้านจูนดีจูนเนียนนะครับขับแล้ว smooth นะครับเหมือนกันครับอันนี้คือหน้าน้ำมันนะครับ2ต่อไป trim ก็คือไฟนะครับ ไฟมันก็จะ on เป็น millisec นะครับเป็นเวลาเหมือนกันครับนี่ สมมติผมเปิดคันเร่งไปนะครับมัน on อยู่ อันนี้ผมเพิ่มไป 2.5 นะครับ0คือ2นะครับนี่นะครับก็สามารถบวกลบได้ตาม ความชอบนะครับได้เลยนะครับแต่ที่ค่า จาก Alonza ที่ผมให้ไปเนี่ยคือ ค่ามาตรฐานนะผมว่าค่าตรงนี้มันค่อนข้างดีแล้วแต่ถ้าบางคนทำเครื่องยนต์นะครับฝาโล่งเกินไปแคมเปิดเยอะก็สามารถบวกไฟลดไฟได้นะครับ การทำงานเหมือนกันครับ ช่วงนี้คือย่านเดินเบานะครับแล้วก็เปิดคันเร่งพื้นขี่ปกติแล้วก็เปิดคันเร่งสุดๆวิ่งอย่างนี้นะครับมันก็ลงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเห็นในตัวเราเบิ้ลรถเราจะเห็นเลยวิ่งการทำงานเงี้ยเบิ้ลพื้นนะครับ ครับ ซึ่งตรงนี้มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของ เห็นการจูน real time นะครับ มันจะแตกต่างจากการ remap ถ้า remap เนี่ยคือเราจะเดาอาการนะครับ แต่ทีเนี้ย เราสามารถส่งงานลูกค้าณเดี๋ยวนั้นได้เลยนะครับณตอนนั้นได้เลยนะครับ จะแก้ไขง่ายขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เราทำรถได้กระชับขึ้นนะครับ จูน ในโจทย์ที่เราต้องการนะครับ หรือ สิ่งที่เราอยากได้นะครับนี่นะครับ ถ้าเราไม่เห็นเส้น circle วิ่งแล้วกด H ครับ อีกทีนึงนะครับ จะเห็นเลยยกคันเร่ง แตะที่เมาส์แตะที่หน้าจอทีแล้วกด H นะครับ เห็นเส้น circle วิ่งเห็นไหมครับเนี่ยครับยกคันเร่งแล้ว เห็นไหมครับ